ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของช่อง SL no1 ทุกๆท่านด้วยนะคะสิขาสวัสดีกันในรอบเที่ยงๆนะคะ มาวันนี้ก็มาเจอกับซงบีนะคะ กับเกมโรม่าเหมือนเดิม วันนี้มากันในทุน หนึ่งพัน คะแนนนะคะสิขา หนึ่งพัน คะแนนวันนี้ขอให้แตกขอให้ปังๆนะสินะ <laughs> เออมาก่อนจะไปรับชมรับฟังกันยังไงนะคะ ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง No one เอ็กซ์ ทู ดูเอ้ยไม่ใช่สิ SL no1 ด้วยนะคะ จะติด เอ็กซ์ ทู อีกแล้ว เอฟ ซี ค่ะ <laughs> อามาจ้า เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะคะ เบาๆใน bet เจ็ดสิบห้า นะคะสีขา bet เจ็ดสิบห้า เนาะวันนี้รอบเที่ยงก็มาจัดกันแบบไล่ดู bet ก่อนแล้วกันนะคะ ไล่ดูเชิงก่อนเนาะ bet ไหนมาดีอีกนะคะสีขา ก็อย่าลืมนะคะ ยังไงฝากดันยอดวิวด้วยนะคะสีขาฝากทั้งยอด sub ยอดวิวให้ทรงบีด้วยนะคะอ่ามาสวยจ้ะสามช่องก็ยังว่าสวย <laughs> เออ มีต่อไหมพี่จ๋ามีต่อไหมสามช่องยังว่าสวยอะเนาะซ้ำไปค่ะ เออ สวยงามพี่จ๋าจังหวะนี้โลช่องหนึ่งมา โลช่องหนึ่งต้องมาแล้ว อือดีงาม free spin ว่าไงล่ะองุ่นช่องหนึ่งโอ้โหขาดองุ่นพี่ขาอ่ะมาไม่เป็นไร ไปต่อค่ะพี่ขา ยังวนเวียนอยู่ที่ทุนของเราเนาะสีขาทุนหนึ่งพันคะแนนนะคะ ยังวนเวียนอยู่นะ ซ้ำไปจ้า สลับเปิดเทอร์โบหน่อยพี่ขารอบนี้ อีกหนึ่งที ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหมพี่จ๋าใส่ไปเลย bet ร้อยห้าสิบค่ะร้อยห้าสิบครั้งที่สองโอ้โห โอ้ย เอฟ ซี ค่ะกว่าจะติดให้กว่าจะติดให้อีกสักทีหนึ่งแล้วกันไป โอ้โหเอามาลงตั้งหลักก่อนแล้วกันนะคะ ลงตั้งหลักก่อนแล้วกันมา ใน bet เจ็ดสิบห้าเออเอามาสวยค่ะ สิงโตสี่ช่องก็ยังดี โลแถมหน่อยพี่จ๋าจังหวะนี้ อุ้ยเอาได้แจกันแทน มีต่อไหมพี่จ๋าบึมบามโบบะเออ สวยงามค่ะ ได้ free spin ด้วย ได้ free spin ด้วยพี่จ๋าเออโอ้โห เน้นเน้นดอกนี้ สวยงามมากพี่ขา <laughs> โอ้โห โล่มาเต็ม steam นะคะสิขาโล่มาเต็ม steam นะดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน มาพร้อมกับ free spin ด้วยนะคะค่ะ เอฟ ซี ขาสี่ free spin ได bet เจ็ดสิบห้าอ่ะเป็น free spin แรกของเราด้วยนะคะสิขาขอให้ปังๆแล้วกันนะคะสำหรับ free spin โอ้โห ดอกสุดท้ายและท้ายสุด โอ้ย ฟันสามช่อง เอฟ ซี จ๋า <laughs> โอ้โห ฟันให้สามช่องนะคะ free spin ไม่ค่อยไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่เนาะ เอฟ ซี ขา free spin ไม่ค่อยปัง แต่ก็คะแนนรวมของเรานะคะ บวกกันมาเบ็ดเสร็จ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนค่ะ มาไปต่อ ไปต่อได้แบบนี้ไปต่อได้พี่จ๋า ซ้ำไปค่ะ เออ เอาดอกนี้ไม่มาใช่ไหม ขยับขึ้นร้อยห้าสิบหน่อยละกันพี่ขา โอ้โห ซ้ำร้อยห้าสิบค่ะ เอฟ ซี มันทำไมดูเงียบๆขนาดนี้ สลับเปิดเทอร์โบหน่อยไหมพี่จ๋า ไปจ้ะ โอ้โห โลช่องหนึ่ง ซ้ำไปต่อ เอิบโอ้ย เอาซิ เอาซิ bet ร้อยห้าสิบจะรอดกันไหมพี่ขาร้อยห้าสิบจะรอดไหม ลงมาเท่าทุนพันแล้วนะ ลงมาเท่าทุนพันคะแนนแล้ว เออ โอ้ย มาน้อยแต่มานะ มาน้อยแต่มานะพี่จ๋า ซ้ำไปค่ะ อีกหนึ่งที โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เอฟ ซี อ่ะมาเรามาลงเจ็ดสิบห้ากันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ลงเจ็ดสิบห้าก่อน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย บทจะไม่ฟันเนี่ย บทจะไม่ฟันเนี่ย เอฟ ซี ขา บทจะไม่ฟันก็ไม่ฟันเลยทีเดียวอ่ะ โหยเกินไปหรือเปล่า ซ้ำไป เออองุ่นมาพี่คะหนึ่งที เออ โห ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลยนะคะ ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลย ซ้ำไปจ้า เจ็ดสิบห้าผ่าฟื้นหน่อยพี่ขา โอ้ย อีกหนึ่งที เฮ้ย สองที เออเออ โลกับแจกันมา เอามาได้สิงโตนะคะ ได้แจกันต่อด้วยค่ะพี่ขา เบิ่ม free spin ว่าไงจังหวะนี้ โอ้ย ลงไม่ทันนะคะ free spin ลงไม่ทันพี่ขา ซ้ำไปจ้ะ เออสวยงาม เออ มา รอดู เอฟ ซี ขาจะดันกลับไปได้หรือเปล่านะคะ <laughs> เออ จะกลับไปกันได้ไหม ขยี้เข้าไป bet เจ็ดสิบห้าค่ะ โอ้โห ซ้ำไปจ้ะ สวยงามมงกับองุ่นอุ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยพี่น้อง ใจเย็นก่อน เออ โบบามาให้ก่อนมา ไปค่ะ สวยงาม เออ โอ้โห ดูแต่ละดอก มาแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยแถม เอฟ ซี ขาเออ มาแบบไม่ค่อยแถมให้หนูเลยอ่ะ โอ้โห ซ้ำไปจ้ะ ดูทรงแล้วนี่สงสัยต้องจัดไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมั้ง เอฟ ซี เออ ต้องจัดไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมั้ง เออเราช่องสองจากกันช่องหนึ่ง ดู ดู ดูเขาทำกับเรา เอฟ ซี ขา เอามาไม่เป็นไร เอฟ ซี ขาถ้าหมดนี้ยังไงทรงบีขอจัดไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ซ้ำไปค่ะสุดท้ายและท้ายสุด เอามา บึมบัม เออ ยังได้แถมนิดหน่อยพี่จ๋า เอามา รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ ใครจะอยู่ ใครจะไป เออ เอาสวยงามยังรอดอยู่ <laughs> ได้มงกุฎมา เอฟ ซี ขาได้มงกุฎมานิดหน่อยนะเมื่อกี้ เออเอามายังบวกมาอีก สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ ซ้ำไปต่อค่ะ ยังมีโอกาสที่จะได้ ฟื้น เออ เอาสวยงามองุ่นช่องหนึ่งโรสองสามมาค่ะ
From the heathens, got will,
อ่าไม่มาไม่เป็นไรสิคะยังวนเวียนอยู่นะ ยังวนเวียนอยู่
you know I'm
เออ สวยงามเต็มเครื่อง
hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
ซ้ำไปจ้ะ
For granted and you
อีกหนึ่งทีพี่ขาเออองุ่นมาช่องสามเออ แถมหน่อย มาจังหวะนี้อะไรก็ได้ โอ้โห
blood and my tongue keeps bleeding from the
ไปต่อค่ะ
so sharp, so freezing, so cold.
ชึบชับ
they feeling. I could tear
เออ เบาไปเนาะสีขาเบาไปเนาะแต่ก็ยังอยู่ในเบสเจ็ดสิบห้าอยู่นะคะสีขาเจ็ดห้าเขายังโอเคอยู่นะ <laughs> เออ เจ็ดห้ากับ ร้อยห้าสิบยังโอเคอยู่ สวยค่ะ มาดอกนี้แหละ ไปร้อยห้าสิบหน่อย เออแถมอีกสักสองที โอ้โหขยี้เข้าไปพี่จ๋าเจ็ดสิบเอ้ยร้อยห้าสิบบ้าบอว่ะ อะไรของฉันเนี่ย เออ สวยงามองุ่นช่องหนึ่งใจกันช่องสามโอ้โห มายังยังได้ เอฟ ซี ขายังได้อยู่เนี่ยในเบ็ดร้อยห้าสิบเออ สวยงาม ดาบช่องหนึ่งมาจังหวะนี้ โบบาบึมบัมหืม ซ้ำไปต่อค่ะร้อยห้าสิบ เอามา เอฟ ซี ลองดูไหมลองดูไหมดันร้อยห้าสิบยาวเลยตอนนี้ไปร้อยห้าสิบยาวเลยแล้วกัน บวกก็บวกพี่จ๋าไม่บวกก็ตามนี้ เออ เออเออสวยงามพี่ขามาองุ่นต้องลงแล้ว free spin โอ้ย จะบอกว่า free spin bet ร้อยห้าสิบให้หน่อย <laughs> เอามาลองดูไปต่อนะคะสีขาไปต่อนะ สวยค่ะโลช่องสามดาบช่องหนึ่งมา ซ้ำไปต่อบึมบัมโบบา โอ้โห มาลองลองสลับเปิดเทอร์โบดูบ้างแล้วกัน เอฟ ซี ขาลองสลับเปิดเทอร์โบดูบ้างแล้วกันเนาะไป เฮ้ยเฮ้ยแหมมงก็มาทีละสามตัว เอฟ ซี ขามาทีละสามช่องเองอะ แถมมากกว่านี้ไม่ได้หรอ มาโลกับดาบต้องลงแล้วพี่จ๋าขอโลกับดาบหน่อย เออ สวยงาม รอบนี้แหละ รอบนี้แหละพี่จ๋า free spin ต้องลง สวยงามค่ะพี่ขามาแล้ว free spin bet ร้อยห้าสิบดาบช่องหนึ่งมาพี่จ๋าดาบช่องหนึ่งอีกสักทีหนึ่งเออ ให้มันว่านอนสอนง่ายขนาดนี้สิบ free spin ไปเลยไหมพี่จ๋าสิบ free spin โอ้โห เกือบแล้วนะคะ เกือบแล้ว เกือบมาดีแล้วนะคะสีขาอ่ะมา free spin รอบนี้ห้าฟรีนะคะ ใน bet ร้อยห้าสิบนะคะสีขาใน bet ร้อยห้าสิบมาลุ้นกัน เพื่อเราจะไปแตกได้นะคะเพื่อเราจะไปแตกได้นะ อย่าฟรีเกลือก็แล้วกัน เออ มาโลช่องหนึ่งมาพี่จ๋าขอโลช่องหนึ่งหน่อย เต็มคาราเบลไปหนึ่งดอก <laughs> เอามา องุ่นกับแจกันว่าไง มาแบบนี้ก็ไม่ได้สิครับ โอ้โห อีกหนึ่งรอบสุดท้ายพี่จ๋า โอ้โห เอามาไม่เป็นไรเนาะสิเนาะ ก็ถือว่ายังฟันยังบวกมา เก้าร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ ยังรอดอยู่เนาะสิคะ <laughs> เออ เรายังรอดอยู่นะจ๊ะ ยังพอไปได้ ไปค่ะพี่ขา หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อมา เอิบโอ้โห เกือบเต็มเครื่องเน้นๆซะแล้ว องุ่น เอามาสิคะ ได้สัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน มา เออ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ก็ยังดีปะ ซ้ำไปค่ะ บวกกำไรมาได้พอหอมปากหอมคอก็ยังดี สลับเปิดเทอร์โบไปรอบนี้ เอิบเอานักรบว่าไง เบาเนาะสิขาไม่ไม่ค่อยมีลายเน้นสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีลายเน้นสักเท่าไหร่เนาะ มันที่จริงมันต้องมีมามากกว่านี้นะ มันต้องมีมากกว่านี้นะ มาเลยแล้วกันนาทีระทึกของเรานะคะ ในเบท สามร้อยเอิบโลช่องหนึ่งแถมอีกสักที เออ อีกสักทีหนึ่งพี่จ๋ามีไหมอีกสักทีหนึ่งโอ้โห ยังถือว่าขาดทุนอยู่นะคะ ซ้ำไปจ้าสามร้อยอีกหนึ่งที สองที เออ โอ้โห เอาให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย มามงกุฎว่าไง มงกุฎช่องสามโอ้โห เอาไงครับเนี่ย มาขนาดนี้แล้ว ไปจ้าพันห้าเอ้ยเบทร้อยห้าสิบ <laughs> มันเป็นอะไรกับพันห้าวะเนี่ย เออ เอาสวยค่ะองุ่นช่องสองมา เออบางพี่จ๋า free spin โอ้โห เสียดายสิงโตไม่เต็มเครื่อง เอาห้าฟรีอีกแล้วนักรบมาพี่จ๋าดาบช่องหนึ่งสิบ free spin ต้องเข้า โอ้โห มาแล้วยี่สิบว่าไงพี่จ๋ายี่สิบ เอาไม้สีขารอดก็คราวนี้แหละมา อย่าฟรีเกลือแล้วกันขอร้อง <laughs> ขอร้องอย่าฟรีเกลือแล้วกัน เอฟ ซี ขามาดูกันยี่สิบ free spin แรกของเรานะคะใน bet ร้อยห้าสิบ ลุ้นกันยาวๆพี่จ๋าลุ้นกันยาวๆไปค่ะ มาจะได้ถอนก็คราวนี้แหละพี่เอ๋ยเออ มาลุ้นต่อพี่ขาลุ้นต่อ แตกแน่นอน แตกแน่นอนรอบนี้ เอาสวยค่ะยังได้อยู่นะพี่จ๋ายังได้อยู่ เออเออมาชื่นใจไปชื่นใจไปพี่จ๋ายี่สิบ free spin มาแล้ว เอฟ ซี ขายังไงอย่าลืมนะคะ ฝากดันยอด sub ยอดวิวให้ทรงบีด้วยนะคะ กับช่อง SL no1 นะ เอฟ ซี ขายังไงฝากดันให้หนูด้วยนะคะ ชื่นชอบทรงบียังไงก็เนาะเป็นกำลังใจให้ทรงบีด้วยนะคะ เออปังขึ้นมาเมื่อไหร่ทรงบีไม่ลืม เอฟ ซี ทุกๆท่านแน่นอน นะคะ บอกไว้ณที่นี้เลยไม่ลืมแน่นอนพี่ขาหนูขอบคุณทุกคนนะที่ดันหนูอะ <laughs> อ่ะไปจะลุ้นกันยาวๆนะคะ มาดูซิว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะคะยี่สิบ free spin แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่แปดแล้วนะคะ เหลืออยู่แปดหมุนนะคะพี่ขา
Feel the blood creeping up from the heathens.
เอ้ยสวยงามเต็มเครื่องเน้นๆหนึ่งดอก เออ มาน้อยแต่มานะ
And you know I'm gon' feed 'em.
มาน้อยแต่มานะพี่จ๋า
You ready for a demon? I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
ชึบชับ
Take me for granted and you know I'm leaving.
เจอกัน เออ สวยงามค่ะ
Webs I'm weaving, I could take
โอ้โห มาดอกสุดท้ายและท้ายสุด <laughs> เอาไปสิคะก็ถือว่าแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แตกเนาะก็ถือว่าแตกแหละ เอฟ ซี ขาบวกกันมาที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะสิคะเออ สวยงามอลามโบล่อตายนะคะ จบคลิปกันได้ มาขอปัดเศษก่อนแล้วกันนะคะ ขอปัดเศษก่อนแล้วกัน เอฟ ซี ขามาจบที่ สามพัน คะแนนแล้วกันเนาะ ถ้าได้มากกว่านี้ก็ดีนะ <laughs> ได้มากกว่านี้ก็ดีนะ แต่แบบฟลุกมากอะฟลุกมาก เอฟ ซี ขาไม่รู้ว่ามาได้ไงนะคะ โอ้โห ยี่สิบ free spin คือนานนะ กว่าจะมาให้แบบนี้นะคะ ซีขาปกติไม่ค่อยมาหรอก เอามา free spin อีกสักรอบหนึ่งไหม เอามาให้เฉยพี่จ๋า เออ เอาโหโห ดับเต็มเครื่องห้าฟรีสิบฟรีอีกแล้ว เอฟ ซี ยี่สิบฟรีอีกไหม โอ้โห เอฟ ซี ขา เอาดีเกินคาด มาอีกแล้วรอบนี้สิบ free spin นะคะสิบ free spin โอ้โห เอามาลุ้นกันพี่จ๋าแตกหมื่นไหม แตกหมื่นได้ไหมพี่จ๋ามาดูกันค่ะ เออโอ้โห เออ ปังจริง เอฟ ซี ขาปังจริงว่ะรอบเนี้ย <laughs> เออ ปังจริงว่ะ สุดท้ายคือเขาแบบว่าเขามาท้ายๆ เอฟ ซี ขาเขามาท้ายๆ <laughs> เขามาให้เราท้ายๆน่ะ เอาอย่า delay อย่า delay พี่จ๋าขอร้องอย่า delay เออ เออ สวยงามเต็มเครื่องค่ะ โอ้โห delay แล้วก็ยังแบบให้เราเต็มคาราเบล เอฟ ซี จ๋า มา ต้องปังแล้ว คลิปนี้ต้องปังแล้วพี่จ๋า คลิปนี้ต้องปังแล้วแหละ เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ โอ้โห จะไม่ฟันเลยก็เกินไป เกินไป
I, I can feel the
โอ้โห มา
up from the heathens. Got will, got fight,
สวยงามค่ะ
reason. If they wanna go eat,
เออ สวยงามเต็มเครื่องเน้นๆอีกแล้ว โอ้โห เอาแตกกระจุยกระจายกันสะใจแบบสุดๆนะคะสิคะ คลิปนี้ต้องปังแล้วนะคะ ต้องปังแล้ว ยังไงฝากดันให้หนูด้วยนะคะ <laughs> เออ ฝากดันยอดวิวให้ทรงบีปังๆด้วยสิคะ ถึงหลักพันเมื่อไหร่ โอ้โห ฉลองเฉลิมฉลองนะคะ อ่ะ มาจ้ะ เออ ยังได้อยู่อีกมาดอกสุดท้าย เออโอ้ย เอามา เอฟ ซี ค่ะ รอบนี้นะ สิบ free spin แต่โคตรปังอ่ะ <laughs> สิบ free spin แต่โคตรปัง เอฟ ซี ค่ะ ปังเวอร์นะคะ รอบนี้เราบวกไปอีกที่ ห้าพันห้าสิบ คะแนน เอฟ ซี โอ้โห สุดยอด สุดยอด มา ปัดเศษต่อพี่จ๋า เอา แปดพัน คะแนนแล้วกันนะคะ แต่ถ้าบวกมากกว่านั้นได้ก็ดีงามนะคะ ดีงาม ไปจ้ะ เออ สวยงามค่ะ โอ้โห ลายมันมา เอฟ ซี ค่ะ ลายมันมาจริงๆว่ะ มันมาดูเดือดให้เราจริงๆ เอา อย่างนี้เราต้องดันหมื่นแล้วไหมพี่จ๋า ดันหมื่นแล้วไหม เออ ต้องดันหมื่นแล้วแหละ ไปจ้ะ โอ้โห อ่ะมาเอาแปดพันแล้วกัน อีกพันนึงทรงบีขอดันหมื่นแล้วกันเลยสิค่ะเฮ้ยได้อะไรอะเป่าชิงฉุบออกกันไกล ได้อะไรอะมันมีเป่าชิงฉุบด้วย เอา เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย เอาร้อยได้ร้อยห้าสิบแหมแต่มีเป่าชิงฉุบ เอฟ ซี จ๋า อ่ะไปต่อค่ะ ซ้ำไป โอ้โห อีกหนึ่งที ใส่เลยแล้วกันพี่จ๋าเบสสามร้อยให้ เอฟ ซี ได้รับชมหน่อย เออเออ เบสสามร้อยก็ติดนะคะ เบสสามร้อยก็ติดนะ ซ้ำไปต่อค่ะ อีกหนึ่งทีพี่จ๋า เอามาตามนี้เลยนะคะสิขาอย่างที่บอกเนาะขอจบที่ แปดพัน แล้วกันนะคะ อันนี้ทรงบีถือว่าทรงบีดันให้ เอฟ ซี เนาะดันให้ เอฟ ซี นะคะ ไปเบสหนักนะคะ เอามาก็ตามนี้เลยนะคะสิขาปัดเศษกันหน่อยแล้วกันมา ถือว่าแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะสิขาโบนัสไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะคะ เออมีแต่ลายเข้าเน้นๆปังๆนะสิขาปังจริงอะ เออปังจริงนะคะวันนี้เอามาร้อยห้าสิบสุดท้ายและท้ายสุดไปค่ะ โอ้ยเอามายังเข้าให้อีกพี่ขายังเข้าให้อีก ซ้ำต่อรอบนี้ว่าไง โอ้ยเรียบร้อยอ่ะมาไม่เป็นไรสิคะก็ถือว่าแตกกันอย่างดุเดือดนะคะวันนี้ มาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ อย่าลืมนะสิคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทรงบีด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญยังไงไม่แนะนำให้เล่นตามใดๆทั้งสิ้นนะคะสิคะสำหรับคลิปนี้ทรงบีขอลาไปก่อนนะสิคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ